มาถัก ขึ้นตัวกระเป๋ากันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการ ถักวิธีขึ้นตัวกระเป๋านะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วหน่อยได้ถักเป็นก้นกระเป๋าไว้คลิปนี้เราก็จะมาต่อ กันนะคะในการเ, เริ่มต้นถักขึ้นตัวกระเป๋านะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์ แต่ก็ฝากกดติดตามช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไปและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หน่อยก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ หรือ คอมเมนต์ บอกหน่อยได้ ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ การขึ้นตัวกระเป๋ากันนะคะ ก็ถักโซ่ขึ้นไปสามนะคะ อ่า แล้วเราก็จะถัก F วนไปทุกหลักเลยนะคะ นะคะในการขึ้นก็จะถัก F วนรอบ รอบก้นกระเป๋า ทุกหลักเลย พอถักวนมาจนจบแถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ C ปิด ชิ้นงาน ก็จะจบไปจะได้ ขึ้นตัวกระเป๋า แถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สองเราก็จะถักเหมือนเดิม ก็คือขึ้นโซ่สาม สอง สามแล้วก็ถัก F ลงไปทุกหลักเลยนะคะ ถักวนรอบเหมือนเดิมเลยเหมือนกับแถวที่หนึ่ง เนี่ยค่ะถัก F วนไปทุกหลักเลยนะคะ วนมาจนจบรอบที่สองเลยนะคะ พอถักวนมาจน จบแถวที่สองนะคะก็นับดูนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่หลัก สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สิบแปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกสิบ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด เก้าสิบ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หนึ่งร้อย จะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองหลักนะคะพอ จบ รอบที่สอง ได้หนึ่งร้อยสองหลัก ที่ให้นับอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวแถวที่สามเราจะทำ ทำลายกระเป๋ากันนะคะ ก็เลยต้องนับเพื่อที่จะแบ่ง กึ่งกลาง ของ ของตัวกระเป๋าเพื่อที่เราจะได้ขึ้นลายได้ถูกนะคะ ร้อยสองแบ่งครึ่งก็เท่ากับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดหลักนะคะ